วันนี้ช่องเพชรเอกชาแนลนะครับผม
ตัวนี้เป็นคู่ดำนะครับ
วันนี้จะจะมาถ่ายเดี๋ยว
ตัวนี้เป็นคู่น้ำเงินนะครับ
นะครับ อันนี้เป็นคู่น้ำเงินนะครับเห็นที่พ่อบอกเลย
เราก็มาแยก
เป็นโซเลนอยด์นะ
อ่า ก็ข้างล่างจะเป็น solenoid นะครับ solenoid เป็นดำเล็กนะครับ ดำเล็กสองตัว เราก็มาแยกให้เป็น เอ็น แอล นะครับ
ก็เราก็จะต้องมาแยกให้เป็น เอ็น แอล ด้วยนะคะ
ของเดิมเขารวมหางปลากันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เราก็จะเอาแบบนี้เลย ก็เอาเฉพาะมอเตอร์ ส่วนหางปลา solenoid ก็ของเดิม ใช้ของเดิมไปเลย นะครับ ขันทับกันลงไปเลย ทีนี้เราก็จะลองไปแบบนี้นะครับ เอาน็อตขึ้นมา
ให้พ่ออธิบายเลยไปเลยนะครับผม
นะครับ ก็ต่อ เอ็น แอล นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาครอบได้เลย เพราะว่าเผื่ออันซ่อมมือเราจะมาโดนแถวนี้เนาะ มันเป็นไฟ อันนี้ตาปลานะครับ ตาปลาก็ใช้วายนัทนะครับ หมุนเข้าไปนะครับ ก็ตัวนี้เก็บสาย ตัวนี้เซฟกัน
กระแทกนะครับผมเซฟกันกระแทก
ก็ต่อลงไปครับ
ใส่เข้าไปเลยนะครับผม
นะครับ
ใส่เสียบปลั๊กเลยค่ะ
เสียบปลั๊กลองนะครับ เราจะดูกันว่ามันจะตัดเร็วไหมนะครับ
ไปครับ
เราจะ
กัน
วันนี้เราจะ
เออ
เอานาฬิกามาจับเวลาด้วยนะคะ ความ
เดี๋ยวมาดูตอน
เร็วของมอเตอร์เวลามันตัด มันตัดอยู่ที่กี่นาทีนะคะ
เดี๋ยวมาดูตอน
มันปกติไหม
เดินกันเลยนะ
อ่าเปิดไฟ